สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋าจะทำห่อหมกเนาะคลุกพริกแกงไว้แล้วก็คือมีพริกแกงแป้งข้าวเหนียว ปรุงรสดีปรุงน้ำตาลเรียบร้อยได้รสชาตินะคะตัดพริกสดพริกหยวกใส่ลงไปด้วยเนาะลูกสาวจะกินหมูแบบไม่มีผักนะคะโหระพา เนาะ อันนี้ก็จะทำให้คุณสามีก็คือปลากับกุ้ง เนี่ยเราปรุงรสชาติได้แล้วเราก็จะตักมาแยกก่อนนะคะ เอาแบบง่ายๆเนาะ อาหารแบบนี้ยายจ๋าไม่กินนี้ทำให้ลูกให้ผัวนะ <laughs> นี่เพิ่มความเผ็ดด้วยเม็ดพริกแดง กับพริกแกงเข้าไปเนาะ ใช้ไข่3 ลูก นะคะ แบบเข้มข้นเลยแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวคลุก ใส่น้ำแบบฉ่ำๆเพราะคุณลูกชอบแบบนี้อันนี้ของเดี๋ยวเขาจะมาแย่งป๊าป๊าไหมนะคะมาดูกัน นี่เราก็จะมาใส่กระดาษฟอยล์เลย เตรียมห่อเนาะ แล้วของลูกสาว ก็คือหมูจะทำให้แค่2 กล่องนี้นะคะ เนาะ คือหมู ล้วนๆเลย ง่ายๆนางก็จะชอบรสนุ่มๆไม่เผ็ด ทีนี้เราก็จะใส่โหระพาลงไปนะคะ เอาความหอมเนาะ นี่เราก็จะตักกล่องกันเลยพี่น้องหม้อซึ้งก็เตรียมฮ้อนแล้ว นะคะแป๊บเดียวได้กิน แต่ของฝรั่งนี่ทำเผื่อไว้รอบเย็นจะได้สบายไปเลยนะคะ พอทำน้ำหมก เครื่องแล้วเนาะเพราะสามีบ่นว่า ที่รักเดี๋ยวนี้ยูไม่ทำ ห่อหมกให้กินเลยพะนะ <laughs> นะเราไม่ได้ทำให้กินนะคะเดี๋ยวเรามาชิมนิดนึงเพราะว่าปรุงใส่หมูใส่ไก่ลงไปใส่ปลาลงไปมันจะแซ่บอยู่ไหมแต่ตอนชิมเครื่องก็จะเข้มข้นอยู่เนาะ ทีนี้ยายจ๋าก็จะมาตักแบบนี้เลยนะคะ ปลาโดลี่เนาะ ใส่กล่องแบบนี้นะคะ ปลาด้วยกุ้งด้วย แบ่งเฉลี่ยน่าจะได้สัก2 กล่อง นานแล้วไม่ได้ทำ วันนี้เลิกงานมาน่าจะถูกใจนะคะ มือนึงจับกล้อง มือนึง ใช้ นะคะพี่น้องค่ะ เอาความแซ่บไม่ต้องเอาความงาม <laughs> ตามภาษากินเองในต่างแดนอันนู้นกุ้งเยอะอันนี้ปลาเยอะ ว่ากันไปนะคะน้ำเหลือก็เทลงไปเลย นี่อันนี้ได้แล้ว นะ ครัวก็จะแคบๆนิดนึงเนาะ นี้เราก็จะเอากุ้ง ใส่ก่อนเลย ทีนี้เอากุ้งใส่ลงไปก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ปิดเลยจ้า มาต่อหมกหมูที่เราปรุงไว้ นะคะ ตักใส่ไปเลยจุใจนาง คุณลูกสาว พี่น้องจ๋าเรียบร้อยสองกล่องพอดีพอดี อ่ะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยทีนี้ก็รอเสิร์ฟอย่างเดียวเนาะมาดูหน้าตาหลังเสร็จนะคะ ง่ายๆเลย มาดูหน้าตากันพี่น้องค่ะ ว้าว อันนี้หมกหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูหมกกุ้งข้างล่างน่าจะได้แล้วเนาะครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่สองกล่องนี้ของคุณสามีคนเดียวเลยนะ นี่หมกกุ้งจ้า เรียบร้อยเนาะพร้อมเสิร์ฟอาหาร อันนี้ของลูกสาวนะคะ เนาะเด็กๆก็ทอดไก่ไปแล้ว จ้า ง่ายๆในต่างแดน